โอ้โห ตอนนี้ครับ เราจะมาดูการบู๊สดนะครับของ Berserker ของนายเมอร์ซี่ออยจัสตินนั่นเอง หรือพี่ออยรอรอเบเกอร์นั่นเอง โอ้โห สดอื้อหือ สวยมากครับ นี่แล้วก็ได้มาเล่นกับพี่ออยแล้วนะแต่ก็เพิ่งเข้ามา ไปยังไงครับ พูดถึงพี่ออยนี่ก็มีผลต่อหลายๆคนเหมือนกันนะ แต่ผมก็เล่น Berserker ตั้งแต่ของเถื่อนแล้วล่ะ อาร์ตอยู่ไหมอาร์ต ฮัลโหลอาร์ต อ้าว
ยูยูตะกี้ปิดเสียงไหม เออ ดู
อ้าวโอ้เรามาดูคนนี้ดีกว่านี่ดูพี่ออย
แก ไหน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 
ไหนไหนไหน
ไหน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 
อืมตีลีตีลีครับดูความโหด
ไหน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  ต้องทำประตูปิดบ้านไหมเนี่ย ไม่ต้องทำละมั้ง เอา cobblestone ไปทำกระไดให้หมดเลย ไม่โคตรเปลืองอะฮ่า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  ฮ่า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 ห้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เยอะเยอะ
หนึ่งหนึ่ง
พี่ออยไม่สนใจเลยครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ฟันหัวอย่างเดียว โอ้ตีลีไปครับ ตีลี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตีหัว ตีล
จึ๊บ
ี ตีล
ตี
ี
ตีหลีพง
โอ้เอาละครับเอาละครับตอนนี้อืม headshot แม่นจริงๆไหม Go get through trader โอ้ดีใจมากเลยนะคือเคยเล่นมาแล้วรอบนึงแต่ว่ารอบนั้นไม่ได้ถ่ายเนื่องจากว่าตื่นเต้นมาก
ลืมเลย ใช่ไหม
คือพี่อ๋อยนี่ไอดอลในการเล่น Killing Floor เลย คือได้เทคนิคดีๆอย่างที่เขาเยอะ ส่วนตัวเขาชอบเล่น Berserker อยู่แล้วนะแต่ว่า มาดูพี่ออยแล้วเอ้ยตอนแรกพี่เขาชอบเหมือนกับชอบ Sharpshooter มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคครับ ping เท่าไหร่ เย้ ping เจ็ดสิบสองโอ้เยี่ยมครับ
ลืมถ่ายแม่งเลย
โอ้ทำไม ping ไอ้คนนี้มันเยอะตั้งแต่เช้าเนี่ย
อุ้ยเหี้ย ด่าฟัก
โอเคไป Yes โอเค Wait for me โอเคครับพี่
อ๋อ เออไม่ได้ดูคลิป เออจะดูหนังเออ
เออ เงียบก่อนเงียบก่อน โอเคครับไหนพี่อออยู่ไหน ไหนครับไหนครับไหนครับผมต้องการกล่องเหมือนกันนะพี่
พี่ออย พี่ออยอยู่บนหัว
ขอบคุณครับ โอเคจริงๆก่อนเรามีแล้วนะแต่ว่าเราต้องรู้เราต้องรู้ไว้ก่อนไงเพื่อเพื่ออะไรครับถามว่าเพื่ออะไร
เอ็น
ถามว่าเพื่ออะไรก็คือ เพื่อที่จะ เผื่อเราจะตายอะไรอย่างเงี้ยครับเอาพี่เขาพี่เขาสดอีกแล้วอ่ะพี่เขาสดมากอะ
เจอโกเบล
พี่เขาสดผมสดบ้างแล้วกัน จะถ่ายไม่ดูสักเว็บนึงแล้วกันนะ โอ้ยโอ้โห
เจอ
อืม
เจอโกเบล
อาจจะแหลกนิดหน่อยนะมันไม่ได้เกี่ยวเครื่องนะ ไม่เกี่ยวเครื่องผมนะแต่ว่า ห้องพี่เขาไงแต่ว่าห้องพี่เขาไม่ได้แหลกหรอก แต่ก็ต้องมีกระตุกบ้าง
เจอโกเบล
โอ้ยเพื่อนทักมา เค เอฟ ไหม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 
เจอโกเบล
กำลังตีนี่อยู่
เจอโกเบล
มาครับมาครับมาครับ
เจอโกเบล เอา pickaxe iron มาไปขุดโกแล้ว
แต่นี้ไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ยเล่นผมเล่นแต่ไบโอติกครับ Mountain Bar
ก็เล่นสิครับ
แต่ไปพบกับพี่ออยพี่ออยเขาอยู่ไหนเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไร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 
เจอโกเบล
ไม่ตกไปอ๋ออ๋อตกไปไม่ตายนะ
จึบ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 
อ้าวมันเห็นพี่ออยแล้วล่ะ ใช่ป่ะ
ใช่เปล่าวะ
ไม่ใช่เหรอ อ๋อแล้วเมื่อกี้ระเบิดด้วยเอ็มเจ็ดเก้าพี่เขาชอบเป็น เอ็ม เจ็ดเก้า
เยสเจอโกเบล
ตายแล้วว่ะโห
โก
จริงๆเล่นอันนี้จะง่ายกว่านะครับแต่ว่ามันแหลกไงครับ
โก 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 ได้กี่อันเนี่ยได้ห้าห้าห้า ห้าทำหัวแล้วกัน
เราเดินไปเผชิญหน้า เชิญหน้าสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
สู่ความเวิ้งว้าง
ฮัลโหลครับอยู่ไหมครับฮัลโหลมีใครอยู่ไหม
มีครับ มีคนอยู่ครับ
เหมือนจะไม่มีใครอยู่โอ้ยโอ้ตกใจหมดอะไรหลบไป หลบไปครับหลบไปครับ
สู่ความเวิ้งว้าง อังไกลพ้น
เล่น Berserk เราต้องสดครับ ถ้าสดนี่ต้องไปสดที่ตลาดครับโอ้ย มาครับ ทำไมผีมันน้อยจังเลยเนี่ยใครฆ่าหมดเนี่ย นี่ครับ ผมไม่ชอบเลยพวกที่เข้ามาแล้วก็ตายพอตายปุ๊บผีมันก็เพิ่มใช่ป่ะผีเข้ามาให้ผีเพิ่มแล้วก็ออก พวกนี้มันแบบ โอ้แย่แย่อืมแย่เอาแกเอาแกเอาแกเออพวกนี้มันจริง
นูบนูบ ยูนูบ เยสได้โกมา เจ็ดก้อนได้ไอรอนมา นูบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันตายหรอกเว้ย
เออเอออืมอืม โอ้ยลืมดูตะกี้แกนเท่าไหร่วะเอามืดแล้ว มืดแล้วอุดบ้านดีกว่า
โจโจโอ้ยเจอพี่ออรับอืม
พี่หัวคอย
เอ้า มีคนเออพี่อออยู่นี่โอ้ วิ่งโคตรเร็วเลย เฮ้ยนายจะโดดเหรอแล้วโดดโชว์เออเก็บ
เออพอพูดแห่แห่
เนี่ย trader อยู่ตรงนู้น
อุดบ้านเลยอุดบ้านเลยอุดบ้าน ไม่มีใครเข้าบ้านใด จึ๊บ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 ลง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  ถูเผาถูเผา
พี่ครับผมขอตังค์หน่อยได้ไหมครับ กำ โอ้ยพี่ไม่ตังค์อ่ะ
เกลียด
เรียนไปแล้วพี่เขายังไม่รวยมา โอเคเราอยู่ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวมา
แฮะ เฮ้ยแกนยี่สิบสองเจอโก เจอฟัก อุ้ยน้องเปอร์ อา
ถ่ายแค่นี้แล้วกันนะ